ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นจอมแห่งผู้ปล่อยวางอันหาที่สุดมิได้ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นเครื่องประหารความยึดมั่นถือมั่นให้มลายหายไป และขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกผู้ดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาจนถึงฝั่งแห่งความเบาสบายชั่วนิรันดร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอน้อมรำลึกถึงโอวาทธรรมของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาในสายป่ากรรมฐาน ผู้มักจะเมตตาตักเตือนสติพวกเราเสมอว่า ความทุกข์ทั้งปวงที่ทับถมดวงใจอยู่นั้นไม่ได้มาจากสิ่งอื่นไกล แต่มันมาจากคำสั้นๆที่เรียกว่าอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ยิ่งเราพยายามคว้าเอาโลกมาไว้ในมือมากเท่าไหร่ มือเราก็ยิ่งหนัก ยิ่งเราพยายามแบกชื่อเสียงลาภยศไว้บนบ่ามากเท่าไหร่ หลังเราก็ยิ่งโก่งโค้งและเหนื่อยล้า แต่ในวินาทีที่ใจรู้เท่าทัน และแบมือออกสละสิ่งเหล่านั้นคืนสู่ธรรมชาติ เมื่อนั้นความเบาอันเป็นอิสระย่อมบังเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ สาธุชนผู้มีใจฝักใฝ่ในธรรมทุกท่าน หากเราลองพิจารณาดูวิถีชีวิตของมนุษย์เรา ตั้งแต่ลืมตาดูโลกจนถึงวินาทีสุดท้าย เราถูกสอนให้ตักตวงและสะสม เราสะสมวิชาความรู้ สะสมทรัพย์สิน สะสมอำนาจบารมี และสะสมความทรงจำทั้งที่หวานชื่นและขมขื่น ใจของเราจึงไม่ต่างจากห้องเก็บของที่อัดแน่นไปด้วยขยะแห่งอารมณ์ หลวงตาท่านอุปมาว่าเหมือนคนเดินป่าที่เที่ยวเก็บก้อนหินสวยงามใส่กระเป๋าเป้ไปเรื่อยๆ ช่วงแรกก้อนหินเหล่านั้นดูสวยและเบา แต่เมื่อเดินไปนานเข้า ก้อนหินที่สะสมไว้ก็เริ่มทวงน้ำหนักจนทำให้คนเดินป่าแทบจะก้าวขาไม่ออก ความทุกข์ในใจมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เราแบกอดีตที่ผ่านไปแล้วมาฉายซ้ำเพื่อทำร้ายตัวเอง เราแบกอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมาปรุงแต่งจนเกิดความกังวลจนนอนไม่หลับ ทั้งที่อดีตคือฝันที่จบลงแล้ว และอนาคตคือเมฆหมอกที่ยังมองไม่เห็น แต่ใจที่ขาดสติกลับไปยึดเอาเงาเหล่านั้นมาแบกไว้กลางอกจนหนักอึ้งไปหมด ยุทธวิธีในการปล่อยวางที่หลวงตาท่านสอนไว้คือการรู้เท่าทันน้ำหนัก ท่านให้เราหมั่นสังเกตใจตนเองว่า ในขณะที่กำลังโกรธ ใจมันเบาหรือมันหนัก ในขณะที่กำลังหวงแหนหรืออิจฉาริษยา ใจมันโปร่งหรือมันตึบ ความหนักหนาเหล่านั้นคือเสียงร้องเตือนจากธรรมชาติว่า ท่านกำลังทำผิดทาง ท่านกำลังแบกสิ่งที่แบกไม่ได้ ความจริงของโลกคือทุกอย่างเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ใจเรากลับพยายามไปฝืนกฎธรรมชาติ ด้วยการอยากให้มันเที่ยง อยากให้มันเป็นไปตามใจเรา เมื่อโลกไม่หมุนตามใจ เราก็คว้าเอาความขัดเคืองนั้นมาเป็นเจ้าของ ยิ่งยึดก็ยิ่งหนัก เพราะเรากำลังพยายามแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว หากเราลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ เห็นว่าโลกเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้น สังขารเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้น หน้าที่ของเราคือการใช้สอยสิ่งเหล่านั้นตามสมมุติ แต่ใจอย่าไปโดดลงไปเป็นเจ้าของอย่างจริงจัง เมื่อใจเป็นเพียงผู้ดูไม่ใช่ผู้แบก ความเบาก็จะเริ่มซึมซาบเข้าสู่กลางดวงจิตทันที หลวงตาท่านยังเน้นย้ำเรื่องการปล่อยวางตัวกูของกู ซึ่งเป็นภาระที่หนักที่สุดในบรรดาภาระทั้งปวง เราให้ความสำคัญกับคำชื่นชมและคำนินทา เพราะเรามีตัวตนที่คอยรับอารมณ์เหล่านั้น หากใครมาว่าเราเราก็เจ็บปวด เพราะมีเราไปรองรับคำพูดนั้น แต่ถ้าเราฝึกสติจนเห็นแจ้งว่า ร่างกายนี้คือธาตุสี่ที่ยืมโลกมาใช้ ความคิดนี้คือสังขารที่ปรุงแต่งขึ้นชั่วคราว เมื่อไม่มีตัวตนผู้รับคำด่า คำด่านั้นก็เป็นเพียงลมที่พัดผ่านอากาศธาตุไป ไม่มีที่จอด ไม่มีที่เกาะ ความหนักก็บังเกิดขึ้นไม่ได้ การปฏิบัติธรรมในสายป่าจึงเป็นการเรียนรู้วิธีการถอดชุดเกราะแห่งอัตตาออกทีละชิ้น ยิ่งเราลดความสำคัญตนเองลงได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเคลื่อนไหวในโลกได้คล่องตัวและสง่างามมากขึ้นเท่านั้น สันติสุขที่แท้จริงมิได้เกิดจากการมีทุกอย่างตามต้องการ แต่เกิดจากการที่ไม่มีอะไรที่ต้องยึดจนเป็นภาระนั่นเอง ในกระแสแห่งการภาวนาที่ต่อเนื่องยาวนานนี้ ขอให้ทุกท่านจงใช้คำบริกรรมพุทโธเป็นดั่งน้ำสะอาดที่คอยชะล้างคราบไคลแห่งความยึดมั่น เมื่อความคิดใดผุดขึ้นมาให้หนักใจ จงใช้พุทโธสะบัดมันทิ้งไปเหมือนสะบัดหยดน้ำออกจากใบบัว ท่านไม่ต้องพยายามทำให้โลกนี้ราบเรียบ แต่ท่านต้องทำใจให้เป็นเหมือนหน้าดินที่นิ่งสงบ ใครจะเหยียบย่ำดิน ดินก็ไม่บ่น ใครจะโปรยดอกไม้หอมลงบนดิน ดินก็ไม่หลิ่งโลด ใจที่เป็นกลางและปล่อยวางเช่นนี้ คือใจที่เข้าใกล้พระนิพพานมากที่สุด ความเบาที่เกิดจากการสลัดอุปาทานนั้น เป็นความสุขที่ประณีตกว่ากามสุขทั้งปวง เป็นความเบาสบายที่ทำให้เรายิ้มได้ท่ามกลางพายุ และสงบได้ท่ามกลางความวุ่นวาย เพราะเราได้รู้ความลับของจักรวาลแล้วว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น สักแต่ว่าเกิดแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรคู่ควรแก่การแบกหามให้เหนื่อยเปล่า สุดท้ายนี้ขอให้ดวงใจของทุกท่านจงเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง จงเป็นผู้ที่เดินไปในโลกด้วยฝีเท้าที่เบาหวิว เพราะไม่มีภาระใดหลงเหลืออยู่ในใจอีกต่อไป ขอให้อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมของหลวงปู่หลวงตา จงแผ่ซ่านปกคลุมครองดวงจิตของท่าน ให้พบกับความสว่างไสวในกำมือที่ว่างเปล่า และเข้าถึงซึ่งสันติภาพนิรันดร์ที่เรียกว่าพระนิพพาน อันเป็นจุดหมายสุดท้ายที่ความหนักทั้งปวงจะสลายตัวไปอย่างสิ้นเชิงตลอดกาลนาน ขอให้ท่านจงตื่นรู้และเบาสบายในธรรมทุกลมหายใจเข้าออกนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้